เอาแล้วครับพี่น้อง เอาแล้ว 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 โอ้ นี่ครับ จังเลย โอ้ย ใหญ่ครับ บักใหญ่ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวอีสานพามาใส่บ่วงครับ มาซ้ำหมายเก่าเขาเจ้าครับ หมายเกี่ยวข้าวแล้ว บ่ฮู้ว่าสิมีบ่ครับ แต่ว่ามีฮอยหมายอยู่ครับ หมายเขาน่าจะดนแล้วล่ะ มาเบิ่งครับว่ามันสิมีหรือบ่มี ไปรอติดตามกันครับ เดี๋ยวบ่าวอีสานหาใส่ก่อน มีให้อันนี้บ่ ไปครับ สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ มื้อนี้บ่าวอีสานก็พาพี่พาน้องมากู้บ่วงนะครับเนาะ ใส่ไว้เมื่อวานนี้ มากู้รอบเดียวเลยครับ ยามมื้อคืนบ่ได้มายาม มันหนาว บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ กำลังเย็นเลยครับ อากาศดีเลยครับ ไปเบิ่งกันครับ ไป สิมีผลงานให้ได้ลุ้นบ่ครับ จั่งมาลุ้นนำกันครับ จังคักบ่พี่น้องเอ้ย บักใหญ่ โอ้ ตายแค่เดียวเลยครับ โอ้ ทางมันนี่ ปล่องมันออกมานี่ครับนี่ สิไปกินน้ำอยู่สระที่ใดวะ โอ้ ว่าแม่นทางหนูน้อยครับ <laughs> ทางคือจั่งบ่แม่น บ่คือหนูใหญ่ซ้ำ อุ้ย ขนแดงเลย <laughs> จังบ่ โอ้ ไปครับ ไป ไป หมานแล้วครับตัวแรก เมื่อคืนบ่ได้มากู้ เอ้ย บ่ได้มายามครับ <laughs> ครับ ไป หมานแล้วครับ หมานแล้ว หมานแล้ว เบิ่งแนวหาง ไปครับ ไป ไป หมานแล้ว หมานแล้ว ไปเบิ่งหลังต่อไปนะครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้องครับ เอาอีกแล้วครับ หนูท้องขาวครับ หนูท้องขาว มันมาตายแล้ว นี่ หมานอยู่ครับ หมานอยู่ มันพราน ฮอยพรานหลายครับ มาถืกหลังอยู่จนได้ครับพี่น้อง เอา มันหมานครับ มันหมาน มาตายแล้ว หมานครับ ถ้าไปเบิ่งหลังต่อไปครับ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว หนูท้องขาวน้อย <laughs> อ๋อ ก็ยังหมานอยู่ครับ ก็ยังหมานอยู่ นี่ครับนี่ ตัวน้อยๆ กำลังทอดกระเทียมเลยครับนี่ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะครับเด้อ เอาละพี่น้องครับ บ่ฮู้ว่า ยังเห็นแต่หญ้าติ่งๆ ครับ ถืกแล้ว ถืกแล้ว หมานแล้ว หมานแล้ว น่าจะเป็นหนูท้องขาวน้อยครับ เป็นหญ้าติ่งๆ หนูท้องขาวน้อยครับ <laughs> อีกโต มันหมานครับ มันหมาน โอ้ บ่น้อย ถืกแอว มันหมานครับ มันหมาน ถืกแอว เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับ เอาแล้วครับพี่น้อง เอาแล้ว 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 โอ้ ลูกหนูใหญ่ครับ เท้าๆ เลย เท้าๆ เลย โอ้ มาแล้วครับ มาแล้ว หมาน หมาน โอ้ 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 หมานแล้วครับ หมานแล้ว หมานแล้ว งามอยู่ งามอยู่ โอ้ ขออนุญาตปลดกันเด้อ เด้อ หมานแล้ว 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 มื้อนี้ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย หม่องนี้ครับ จังเลย โอ้ย ใหญ่ครับ บักใหญ่ ครับ โอ้ย บักใหญ่เลยพี่น้อง บ่แม่น 5-6 ขีด 7 ขีดพู้นบ่นี่ โอ้ย ซ้อนๆ ตัวหนูอีหลี ตายแล้วครับ ได้ตัวตายดีกว่าบ่ได้ตัวเป็นเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ขออนุญาตปลดก่อนครับ โอ้ย บักใหญ่ ปลดมาแล้วครับ ขนแดงเลย โอ้ย เบิ่งหางเลยครับ พวด อ่ะ หมานแล้วครับ หมาน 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 มันถืกหลังไหนวะ โอ้ นี่ครับ มันถืกไม้นี่ครับนี่ ใส่ไปคล้องนี่ครับ คล้องมันคือเป็น บ่เป็นแต่เป็นซ่องมีหนูมาเลยครับนี่ คล้องเก่าๆ ครับ อ่ะ หมานนะครับ หมาน หมาน เอาอีกแล้วครับพี่น้องครับ มาหมายสุดท้ายครับ ย่างลงมาก็ถืกเลยครับนี่ นี่ของยองของยองเลยครับ ตัวงามอยู่ครับ ตัวงามอยู่ ห่วย ห่วย ส้นมือ ส้นมือ โอ้ย จังเบิดแล้วครับ ลวด โย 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 ไหนล่ะ ห่วย บ่เห็นหางพี่น้อง จับหางบ่ได้ มันสิขาดก่อนอยู่เดียว จับหางบ่ได้ มันสิขาดก่อนอยู่เดียว อึ๊บ เอ้า หลุดมือ โอ้ย จับยากเบิ่งนี่แหละครับ มันหมานครับ มันหมาน เอ้ย ไคแน่แล้วครับ ไคแน่แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตปลดครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้องครับ นั่งจอกอเลย หมานอยู่ครับ หมาน หมาน หนูท้องขาว เออ มันปลาหนูท้องขาวตัวนี้ เบิ่งครับ โอ้ มันหมานครับ มันหมาน ขออนุญาตปลดก่อนนะครับเด้อ เอาอีกแล้วพี่น้อง ปลดหลังนี่แล้วครับ ย่างมาเบิ่งหลังนี่ครับ ว่างหันแนมเบิ่งคือจั่งหลักมันอยู่ตั้งซื่อๆครับ คืออยู่ข้างในครับ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อ๋อ มันหมานครับ มันหมาน อ๋อ นี่ ยอดนะครับ สุดยอด จังคักบ่บาน เอามันหมานครับ ขออนุญาตปลดก่อนครับ เอาพี่น้องครับ บ่วงกู้มาเบิดแล้วเด้อครับมื้อนี้ มาสรุปผลงานครับ อย่างจังเลยมื้อนี้ <laughs> หมานอยู่ครับ หมานอยู่ จักแต้มมื้อนี้ครับ 10 อยู่ดอกครับ น่าจะฮอดอยู่มั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 น้อยใหญ่ก็นับไปเบิดเลยเด้อครับ 10 ตัวพอดีครับ อาจจะแม่น โอ้ย หมานเลยครับ บักใหญ่ก็มีครับ นี่นะครับเนาะ พ่อลาวขี่มาถามว่าบางหันนี่หมานบ่ พอได้อยากได้กินอยู่ครับ โอ้ มักออนซอนบักสองแต้มเนี่ยบักใหญ่เลยครับ ไปชั่งเบิ่งมันสิฮอดโลบ่ บ่ฮอดดอก แต่ว่าก็เกือบฮอดอยู่ สองแต้ม ควายหนูใหญ่ครับ แต่ว่าแถวนี้หนูท้องขาวหลายครับ หนูท้องขาวหลาย เอาเบิดแล้วว่าแต่เป็นหนูเนาะ ไปไป มื้อนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์นำแหน่เด้อครับเด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปครับ มันหมานแล้วมื้อนี้ ไป มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ